สวัสดีค่ะ เจอ Bibi อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ Bibi พาทุกท่านนะคะมาที่ใจกลางเมืองของ Nimman ซึ่งเขาพูดกันว่าเป็น popular location นะคะ ตอนนี้ Bibi อยู่ในห้องสตูดิโอนะคะสำหรับ budget ที่ทุกคนสามารถเช่าได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวบีจะมาโชว์ในห้องครัวก่อนดีกว่า ห้องครัวตรงนี้เป็น mini kitchen นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าสำหรับ คู่แฟนนะคะที่อยากจะมาเที่ยว Chiang Mai หรือว่า คนที่ทำอาหารไม่ได้มาก ก็คือแบบ simple นะคะ ก็คือสามารถทำอาหารตรงนี้ได้นะคะ ก็มีที่ดูดควัน แล้วก็ มีทัพพีให้ด้วยนะคะ แล้วก็มุมซ้ายมือของ Bibi นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตาม Bibi มาเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ในขนาดพอ 5 ฟุตนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้านหลัง Bibi นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะข้างหน้านะคะ ตรงนี้นะคะเองก็จะเป็นโซฟานะคะ ซึ่งเราก็มีโซฟาขนาดใหญ่ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีแอร์1ตัวนะคะ ก็คือเราสามารถเชิญชวนเพื่อนมานั่งจอยกันได้นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นโต๊ะทานข้าว แล้วก็จะเป็นวิวข้างนอกนะคะ แล้วก็จะเป็นกระจกนะคะ สามารถมองออกไปเห็นข้างนอกได้ด้วย เอาละค่ะ หวังว่าทุกท่านนะคะ คงจะชอบวิดีโอของ Bibi นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คลิกติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ Perfect Home Channel YouTube นะคะ เดี๋ยวพบกันกับ Bibi ไว้ในช่วงหน้านะคะ กับ Bibi on Budget นะคะ ขอบคุณค่ะ